สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครีเอเตอร์ทั้งหลายครับผม อยากให้คลิปเจ้าของปังเจ้าของดังก็เฮ็ดไปหมดซุอย่างแล้วนะครับผม เฮ็ดไปทุกแบบทุกอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง ไลฟ์สด โพสต์ข้อความทุกอย่างนะครับผม ก็คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เฮาเป็นครีเอเตอร์แบบบ้านๆนะครับ สิ่งที่น่าสนใจหรือสาระต่างๆ เฮาก็บ่ค่อยมีนะครับพี่น้อง กับอีกอย่างหนึ่งเฮาก็เฮ็ดงานนะครับผม การทำงานก็เฮ็ดให้เฮาบ่มีเวลานะครับ คนที่มีเวลาก็คือคนจะได้เปรียบในการทำคลิปนะครับ สามารถไปทำคลิปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้ประสบความสำเร็จมีชัยไปกว่าครึ่งสำหรับคนทำงานนะ ก็คือเฮาต้องอัดคลิปไว้นะเพื่อนๆ อัดคลิปแล้วก็ไปกำหนดเวลาลงเอานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำคลิป สต็อกคลิปไว้แล้วกำหนดเวลาลง เราจะไม่มีเวลาเลยนะครับ เวลาทำงานทำการนะครับผม <coughs> สิ่งที่จะเฮ็ดให้เฮานะครับ สามารถนะครับก้าวต่อไปได้ก็คือการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่เฮาจะต้องไปปรึกษานะครับ ข้อผิดพลาดของเจ้าของนะครับ เพราะตัวผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะครับเพื่อนๆ ไปดูข้อผิดพลาดแล้วก็ของกูรู แล้วก็มาลบคลิปนะครับ ทำไมตัวเราถึงไม่ผ่านรีลสักทีนะครับ เราก็ไปดูในคลิปของเรา มีคลิปมีเสียงเพลงนะครับ ถ้าคนที่เขาผ่านแล้วเขาก็ใส่เสียงเพลงได้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านรีลนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่เสียงเพลงนะครับ ถึงจะมีลิขสิทธิ์ก็ตามนะครับผม เสียงเพลง เสียงรีมิกซ์ เสียงก๊อปปี้คนอื่นเข้ามานะครับ แม้แต่หลายๆ อย่างนะครับ ให้ใช้หน้าสดของเราแล้วก็คำพูดของเรานี่แหละครับผม มาบรรยายมาเล่าเรื่องต่างๆ การใช้ชีวิตการอยู่การกินของเราแต่ละวันนะครับ พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ ใช้ความคิดและพลังบวกให้กับตัวเองนะครับ คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ เมื่อคนอื่นเขาทำได้ เขาก็มีสองไม้สองมือเหมือนกับเรานะครับ ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้นะครับ เราก็ต้องอาศัยความขยันและความมุ่งมานะของเรานี่แหละครับ ที่จะก้าวผ่านสู่ความสำเร็จได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเราอยากผ่านรีล เราก็ลงคลิปรีลหลายๆ พี่น้อง ถ้าเราอยากผ่านสตรีม เราก็ลงคลิปยาวหลายๆ ครับพี่น้อง ส่ำนั้นละ ถ้าอยากได้โบนัสหลายก็ลงภาพนิ่งเอาพี่น้อง ครับ เฮาก็ขยันลงไปเรื่อยๆ นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิฝากให้หมู่เป็นพวกครับ มักผมชอบผมก็แชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ถูกอกถูกใจก็กดคอมเมนต์ให้ส่ำนั้นล่ะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องที่มาชมให้กันครับผม ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ